ประเทศที่มีสวเนี่ยก็คือต้องมีเลยคือต้องเป็นสหพันธรัฐ นะครับโดยสวจะมีสถานะเป็นผู้แทน มลรัฐ นะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยกฎหมายที่ออกมาจาก สภาผู้แทนเนี่ยมันอาจจะไป โอเวอร์รูหรือไปขัดแย้งกับมลรัฐได้ นะครับดังนั้นกฎหมายที่ออกจากสภาผู้แทนมันต้องได้ความเห็นชอบจากตัวแทนของมลรัฐ นะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอเมริกานะครับถึงต้องมีสว นะครับ เช่นเดียวกันนะครับเยอรมันก็มีสวเหตุผลข้อนี้ นะครับ เหตุผลอื่นก็คือเพราะมันมีสวมาก่อน อันนี้ก็ได้แก่อังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสวมาก่อนนะครับ ในสมัยเมจิก็เป็นสภาขุนนางนะครับเอามาจากแบบคล้ายๆแบบเหมือน
ครับ
House of Lords ของอังกฤษนี่แหละแต่พอ อเมริกามาทำรัฐธรรมนูญให้ ญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็จัดการเปลี่ยน
ครับ
ให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเหมือนตัวเอง
อืม
นะครับผมก็เรียนว่าประเทศไทยเนี่ย เราเป็นรัฐเดี่ยวแล้วเราก็ไม่เคยมีสวไม่เคยมีสภาขุนนางมาก่อน ไม่มีเหตุผลเลยครับที่จะต้องมีอีกสภาหนึ่งอาจารย์ประจักษ์ก็ทราบใช่ไหมครับว่าในทางการเมืองที่ผ่านมาที่เขาให้มีสวเนี่ยเหตุผลมีข้อเดียว นะครับเพื่อที่จะให้เป็นการค้ำอำนาจของ คณะรัฐประหารนะครับเมื่อมีการเลือกตั้งไปแล้วหรือหนักกว่านั้นคือให้สืบทอดอำนาจได้
ครับ
เหตุผลอื่นไม่มีครับผมไม่ได้บอกว่าไม่ต้องมีสวนะครับแต่ผมหมายถึงว่าผมยังนึกเหตุผลไม่ออกว่าทำไมถึงถึงต้องไป
อืม
ไปทำให้มีสองสภา โดยเหตุผลที่แท้จริงไม่มี
อืม
นะครับคือสภาเดี่ยวเนี่ยก็มีประสิทธิภาพได้ นะครับเอ่อแล้วผมเรียนว่า ถ้าจะมีสวมันต้องมีเหตุผลที่ฟังขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่เอาแน่ๆแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังนึกไม่ออกว่าทำไมต้องมีอีกสภาหนึ่ง
อืม
อาจารย์ครับกระบวนการนิติบัญญัตินี่นะครับท่านนายกอภิสิทธิ์ทราบเป็นอย่างดี ผ่านสภาผู้แทนแล้วถึงค่อยไปเข้าสว สวเขาแก้แม้แต่มาตราเดียวเนี่ยนะครับก็ต้องกลับมาสภาผู้แทนอีกมันวนไปวนมาเนี่ยนะครับก็ต้องมาตั้งกรรมาธิการร่วมคือพอสภาผู้แทนเกิดยอมก็แล้วไปแต่สภาผู้แทนก็ไม่ยอมอีกสุดท้ายก็ตั้งกรรมาธิการร่วมขั้นตอนนิติบัญญัติจะยาว นะครับเกินไปแล้วก็ผมไม่เห็นประโยชน์อย่างแท้จริงแต่ไม่ได้บอกว่ามีไม่ได้นะครับแต่ว่า
อืม
ยังไม่เห็นประโยชน์จนไม่คุ้มที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก ทรัพยากรมหาศาลไป support ตรงนี้แต่ถ้าหากจะมีจริงๆผมก็คิดว่าต้องก็ต้องเลือกตั้งแต่พอเลือกตั้งปั๊บก็จะเหมือนปีสี่สิบเนี่ย พอเลือกตั้งปุ๊บอำนาจก็ต้องมากก็ไม่จบอีก นะครับก็เลยคิดว่าเรื่องสวเนี่ยแยกไปคุยต่างหากก่อนในแง่ของภาพของการเมืองนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ต้องมีแต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่ามีไปทำไมแต่ถ้ามีเหตุผลที่ดีมาก็ผมว่าเราก็ก็เปิดใจรับฟังกันนะครับ
อืม อืม